ฝนตกหนักในค่ำคืนนั้น ถนนมืด ไร้ผู้คน หญิงท้องแก่คุกเข่าลงกลางสายฝน มือกุมท้องที่เจ็บปวด หัวใจแตกสลายเพราะถูกสามีทิ้งอย่างไร้เยื่อใย เสียงของเธอสั่นเครือ ขอความช่วยเหลือจากรถหรูที่จอดตรงหน้า โดยไม่รู้เลยว่า ชายคนนี้ไม่ใช่แค่คนรวยธรรมดา เพียงการหยุดรถหนึ่งครั้งกำลังจะเปิดเผยความลับ ที่ซ่อนมานานหลายปี เด็กในท้องคือใคร ชายปริศนาในโรงพยาบาลคืออะไร และเหตุใดค่ำคืนฝนตกนี้ จึงเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ อย่าเพิ่งละสายตา เพราะความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย อาจทำให้คุณกลั้นหายใจจนวินาทีสุดท้ายฝนตกกระหน่ำลงบนถนนยามค่ำคืน เสียงหยดน้ำกระแทกพื้นดังเหมือนหัวใจที่รัวแรง หญิงตั้งครรภ์กุมท้องแน่น ลมหายใจขาดห่วง ความเจ็บแล่นขึ้นมาจนขาแทบทรุด เธอหันกลับไปมอง มีเพียงความมืด และร่องรอยล้อรถที่จางหายไปพร้อมผู้ชายที่เรียกว่าสามี เสื้อผ้าเปียกชุ่ม ผิวหนังเย็นเฉียบ กลิ่นฝนผสมกลิ่นน้ำมันถนนทำให้เธอคลื่นไส้ ความเจ็บปวดบีบรัดท้องอีกครั้ง แรงจนเธอทรุดลงคุกเข่าบนพื้นยางมะตอย น้ำตาผสมกับน้ำฝนจนแยกไม่ออก ไฟหน้ารถคันหนึ่งส่องมา แสงสีขาวบาดตา เสียงเครื่องยนต์หรูดังฝ่าฝนเข้ามาใกล้ รถสีดำเงาวับหยุดลงตรงหน้า ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ กลิ่นหนังแท้และความอบอุ่นลอยออกมา ชายในชุดสูทราคาแพงก้าวลงมา รองเท้าหนังจมลงในน้ำขัง สายตาเขาหยุดนิ่งเมื่อเห็นร่างหญิงที่กำลังสั่นเทา เธอเงยหน้าขึ้น น้ำฝนไหลเข้าตา ภาพตรงหน้าเลือนรางแต่เต็มไปด้วยความหวังสุดท้าย มือสั่นๆเอื้อมไปจับชายเสื้อเขา เสียงแหบพร่าแทบไม่เป็นคำ ขอให้ช่วยพาไปโรงพยาบาล ชายคนนั้นนิ่งเงียบ สายตาแข็งค้าง เหมือนบางอย่างในอดีตถูกดึงกลับมาอย่างรุนแรง เสียงฟ้าร้องดังสนั่น แสงฟ้าแลบฉีกท้องฟ้าออกเป็นสองส่วน ความเจ็บในท้องรุนแรงขึ้นจนเธอกรีดร้อง มือของเขาค่อยๆเอื้อมลงมา ปลายนิ้วสัมผัสมือที่เย็นเฉียบของเธอ หัวใจเขาเต้นแรงผิดปกติ ในเสี้ยววินาทีนั้น เขาเห็นบางสิ่งที่ทำให้ลมหายใจสะดุด บางอย่างที่เปลี่ยนค่ำคืนฝนตกนี้ไปตลอดกาลดวงตาของเธอสบกับเขา เต็มไปด้วยความกลัว และความหวังที่ใกล้แตกสลาย เสียงฝนเหมือนเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขา ที่เต้นดังอยู่ในอก เขาเห็นรอยแผลเป็นเล็กๆบนข้อมือเธอ รอยเดียวกับคนในความทรงจำที่เขาพยายามลืมมาตลอดชีวิต มือของเขาสั่น ความอบอุ่นจากฝ่ามือเธอส่งผ่านขึ้นมา ทั้งที่ร่างกายเธอเย็นราวกับน้ำแข็ง เธอร้องไห้ เสียงสั่นเครือ บอกว่าเจ็บเหลือเกิน ถนนยามค่ำคืนว่างเปล่า ไฟถนนส่องแสงสีส้มหม่น สะท้อนหยดน้ำบนพื้นเหมือนคราบน้ำตา ความเจ็บปวดแล่นผ่านท้องของเธออีกครั้ง แรงจนหลังแอ่น ลมหายใจติดขัด เขาได้ยินเสียงร้องเล็กๆ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงฝน หรือเสียงชีวิตใหม่ที่กำลังดิ้นรน หัวใจเขาถูกบีบแน่น ภาพอดีตผุดขึ้นมา ภาพหญิงคนหนึ่งที่จากไปพร้อมความลับ เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ ไม่สนใจสูทราคาแพง ไม่สนใจสายฝนที่เปียกชุ่ม มือทั้งสองของเขาประคองใบหน้าเธอ รับรู้ถึงความอ่อนแรง และความสิ้นหวังที่ซ่อนอยู่ข้างใน เธอมองเขาอย่างไม่เข้าใจ น้ำตาไหลไม่หยุด ริมฝีปากสั่นเทา เสียงไซเรนรถพยาบาลยังไม่มา ถนนยังเงียบงัน เวลาราวกับหยุดนิ่ง เขารู้สึกถึงแรงกระตุกใต้ฝ่ามือ แรงเล็กๆ แต่ชัดเจนจนหัวใจแทบแตกสลาย สายฝนยังคงตก แต่โลกของเขาเริ่มสั่นคลอน ด้วยความจริงที่กำลังจะเปิดเผย เขาช่วยพยุงร่างเธอขึ้น กลิ่นเลือดจางๆลอยปะปนกับกลิ่นฝนทำให้ลมหายใจเขาหนักอึ้ง ในขณะที่ประตูรถปิดลง และเครื่องยนต์คำรามออกตัว หัวใจของเขารู้ดีว่าค่ำคืนนี้ ไม่ใช่แค่การช่วยชีวิตใครบางคน แต่เป็นการเผชิญหน้ากับบาปและความผูกพัน ที่ไม่อาจหนีไปได้อีกต่อไปรถแล่นฝ่าฝนด้วยความเร็ว ไฟถนนพาดผ่านกระจกเหมือนเส้นแสงที่ตัดหัวใจเขาออกเป็นช่วงๆ หญิงตั้งครรภ์เอนกายอยู่เบาะหลัง ลมหายใจสั้นถี่ เหงื่อเย็นผสมกับน้ำฝนที่ยังเกาะผมเธอ มือหนึ่งของเธอกุมท้อง อีกมือคว้าแขนเสื้อเขาไว้แน่น ราวกับกลัวว่าจะถูกทิ้งอีกครั้ง ทุกแรงสั่นจากถนนทำให้เธอสะดุ้ง ความเจ็บแล่นซ้ำเหมือนคลื่นที่ไม่ยอมสงบ เขาหันไปมอง เห็นริมฝีปากเธอซีดลงทุกที เสียงครางเบาๆหลุดออกมาจากลำคอ กลิ่นเลือดเริ่มชัดขึ้น อบอวลในรถหรูที่เคยมีแต่กลิ่นน้ำหอมราคาแพง หัวใจเขาหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ภาพอดีตซ้อนทับปัจจุบัน เสียงร้องไห้ของผู้หญิงอีกคน เสียงประตูที่เขาเคยปิดใส่ใครบางคน ดวงตาเขาเริ่มพร่า แต่สายตายังคงจับจ้องร่างที่กำลังอ่อนแรง เหมือนกลัวว่าเพียงพริบตาเดียวจะสายเกินไป เธอกระซิบเรียกใครบางคน ชื่อที่ไม่ใช่ชื่อเขา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวด หัวใจเขากระตุกแรง ความจริงบางอย่างค่อยๆชัดเจน ชัดจนเจ็บลึกถึงข้างใน รถเลี้ยวเข้าเขตโรงพยาบาล แสงไฟสีขาวสว่างจ้า เสียงฝนเริ่มเบาลงแต่หัวใจเขากลับดังขึ้น เธอกำมือเขาแน่นกว่าเดิม แรงสุดท้ายที่เหลืออยู่ ถ่ายทอดผ่านฝ่ามือที่สั่นเทา ดวงตาเธอมองเขา ไม่ใช่ด้วยความหวังอีกต่อไป แต่เป็นการฝากชีวิต เขาก้มลงใกล้ ได้ยินเสียงหัวใจสองดวง เต้นไม่เป็นจังหวะเดียวกัน เมื่อประตูรถเปิดออก อากาศเย็นพุ่งเข้ามา พร้อมความจริงที่ไม่อาจย้อนกลับ ร่างของเธอถูกพยุงออกไป เสียงรองเท้าแพทย์วิ่งบนพื้นดังถี่ หัวใจเขาถูกดึงตามไปทุกก้าว เขายืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟ มือเปื้อนเลือด และความรู้สึกผิดที่เริ่มกัดกินอย่างเงียบงัน ในค่ำคืนที่ฝนยังไม่หยุดตก บางสิ่งกำลังถือกำเนิด พร้อมกับความเจ็บปวดที่กำลังเติบโตในใจเขา เขายืนชิดผนังสีขาวเย็นเฉียบ แสงไฟนีออนส่องลงมาจนเงาของเขาดูยาวและบิดเบี้ยว เสียงฝีเท้ารีบร้อนดังผ่านไปมา กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก แต่ไม่อาจกลบกลิ่นเลือดที่ติดอยู่บนมือเขา มือคู่นั้นยังสั่น ไม่รู้ว่าเพราะความหนาว หรือเพราะความกลัวที่กำลังกัดกินหัวใจ ประตูห้องฉุกเฉินปิดลง เสียงโลหะกระทบกันดังชัด เหมือนตัดเขาออกจากโลกของเธอ เสียงร้องเจ็บปวดดังลอดออกมา สั้น ขาดห้วง ทุกเสียงเหมือนมีดที่กรีดลงกลางอก เขาหลับตา ภาพวันเก่าๆไหลย้อนกลับมา วันที่เขาเคยเดินจากไปโดยไม่หันหลัง เขาจำเสียงนั้นได้ เสียงร้องแบบเดียวกัน เสียงที่เขาเคยเลือกจะไม่ฟัง หัวใจเขาหนักอึ้ง ลมหายใจลึกแต่ไม่เต็มปอด เหมือนอากาศรอบตัวถูกดึงออกไป พยาบาลวิ่งผ่านหน้าเขา ใบหน้าเคร่งเครียด มือเต็มไปด้วยอุปกรณ์และความเร่งรีบ เขาอยากถาม อยากตะโกน แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เวลาผ่านไปช้าอย่างทรมาน นาฬิกาบนผนังเดินต่อ แต่หัวใจเขาเหมือนหยุดอยู่ที่วินาทีนั้น เสียงฝนข้างนอกยังคงตก กระทบกระจกเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนการเต้นของหัวใจที่ไม่มั่นคง เขาทรุดตัวนั่ง หลังพิงผนัง ความเหนื่อยล้าถาโถมเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว ในความเงียบ เขาได้ยินเสียงสะอื้นของตัวเอง เสียงที่ไม่เคยยอมให้ใครได้ยิน ภาพใบหน้าเธอลอยขึ้นมา ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บ และการฝากชีวิตที่ยังติดอยู่ในสายตานั้น เขากำมือแน่น เล็บจิกลงในฝ่ามือ เหมือนต้องการลงโทษตัวเอง ประตูห้องฉุกเฉินสั่นไหวเล็กน้อย เสียงขยับภายในดังขึ้น ทำให้หัวใจเขากระตุกอีกครั้ง เขาลุกขึ้นยืน สายตาจับจ้องไปที่ประตูนั้น ไม่กล้าคิด แต่ก็ไม่อาจหยุดหวัง ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงขาวและเสียงฝน ความจริงบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา ช้าๆ หนักหน่วง และพร้อมจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลประตูห้องฉุกเฉินเปิดออกเพียงเล็กน้อย แสงขาวสาดออกมาจนเขาต้องหรี่ตา เสียงแพทย์คุยกันเบาแต่เร่งรีบ คำบางคำหลุดเข้ามา คำที่ทำให้หัวใจเขาหล่นวูบ เลือดออกมาก อาการไม่คงที่ เด็กยังไม่แข็งแรง เขายืนนิ่ง ขาเหมือนถูกตรึงกับพื้น ลมหายใจหนักอึ้งจนอกแทบแตก เสียงร้องของเธอดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วลง เหมือนแรงกำลังหมดไป ภาพมือที่กุมแขนเสื้อเขาแน่น ภาพดวงตาที่ขอความช่วยเหลือ ย้อนกลับมาไม่หยุด เขานึกถึงคำพูดที่ไม่เคยพูด การขอโทษที่ไม่เคยเอ่ย ความจริงที่เก็บซ่อนไว้ด้วยความเห็นแก่ตัว ฝนด้านนอกเริ่มตกหนักขึ้น เสียงกระหน่ำใส่หลังคา เหมือนฟ้ากำลังลงโทษใครบางคน เขารู้สึกเจ็บที่อก เจ็บลึก เจ็บจนแทบยืนไม่ไหว มือของเขาแนบอก รับรู้ถึงการเต้นที่สับสน เหมือนหัวใจไม่รู้ว่าควรภาวนาให้ใครรอด ประตูเปิดออกอีกครั้ง พยาบาลรีบวิ่งออกมา สีหน้าตึงเครียดจนเขาไม่กล้าถาม เขาเห็นเลือดติดที่ถุงมือ สีแดงสด ภาพนั้นฝังแน่นในดวงตา เสียงหัวใจเขาดังขึ้น กลบทุกเสียงรอบตัว โลกทั้งใบเหลือเพียงความกลัว เขานึกถึงชีวิตที่หรูหรา เงินทองที่เคยคิดว่าซื้อได้ทุกอย่าง แต่ไม่อาจซื้อเวลานี้กลับมาได้ เขาทรุดตัวลงอีกครั้ง เข่ากระแทกพื้นแข็ง โดยไม่รู้สึกเจ็บ น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ ไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ ไม่ใช่เพื่อใครมองเห็น แต่เพื่อผู้หญิงที่กำลังต่อสู้ และชีวิตเล็กๆที่ยังไม่เคยได้เห็นโลก เสียงร้องของทารกยังไม่ดัง มีเพียงเสียงเครื่องมือแพทย์ และเสียงหัวใจเขาที่รอคำตัดสิน ในทางเดินยาวที่ไร้ผู้คน เขาได้ยินเพียงลมหายใจของตัวเอง และคำถามที่ไม่มีใครตอบ หากคืนนี้ผ่านไป หากแสงเช้าส่องเข้ามา เขาจะยังมีโอกาสแก้ไขหรือไม่ คำถามนั้นค้างอยู่ในอากาศ หนัก อึดอัด และยังคงรอคำตอบจากหลังประตูสีขาวบานนั้นความเงียบยาวนานปกคลุมทางเดิน เหมือนเวลาถูกยืดออกอย่างโหดร้าย เขาจ้องประตูสีขาว เหมือนมันจะตอบคำถามทั้งหมดได้ ทั้งที่รู้ว่าไม่มีเสียงใดจะปลอบใจ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะจากด้านใน ดัง ช้า แล้วเร่งขึ้นอย่างน่ากลัว เขากลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก ความกลัวไหลผ่านเหมือนน้ำเย็น ภาพใบหน้าเธอผุดขึ้นมาอีกครั้ง เหงื่อชุ่มหน้าผาก ดวงตาฝืนเปิดเพื่อมองโลกเป็นครั้งสุดท้าย เขานึกถึงคำว่าครอบครัว คำที่เคยฟังดูห่างไกล คำที่กำลังจะมีความหมายขึ้นมาอย่างเจ็บปวด มือของเขากำแน่น เหมือนพยายามยึดบางสิ่งเอาไว้ ทั้งที่ไม่รู้ว่ากำลังจะสูญเสียอะไร เสียงฝีเท้าแพทย์ดังใกล้เข้ามา หัวใจเขาเต้นแรงจนหูอื้อ โลกทั้งใบหดเล็กลงเหลือเพียงวินาทีนั้น แพทย์หยุดตรงหน้าเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และความจริงที่หนักเกินจะพูดง่ายๆ เขามองริมฝีปากที่กำลังจะเอ่ย ลมหายใจขาดช่วง ไม่แน่ใจว่าพร้อมฟังหรือไม่ ภายในห้องนั้น ชีวิตสองชีวิตยังคงต่อสู้ ท่ามกลางแสงไฟ และมือที่เร่งรีบ เขาหลับตา ภาวนาอย่างที่ไม่เคยทำ ภาวนาโดยไม่รู้ว่าจะขอใคร เสียงฝนด้านนอกเริ่มเบาลง แต่ความปั่นป่วนในใจเขากลับรุนแรงขึ้น เหมือนพายุที่ไม่มีทางหนี เขารู้สึกถึงน้ำหนักของอดีต ทุกการตัดสินใจ ทุกความเงียบที่เคยเลือก หากมีโอกาสอีกครั้ง เขาอยากย้อนเวลากลับไป อยากหยุดตัวเองในวันที่เดินจากมา ประตูห้องฉุกเฉินยังคงปิด แต่ความจริงค่อยๆซึมออกมา ผ่านสีหน้า ผ่านความเงียบ หัวใจเขาเต้นช้าลง เหมือนกำลังรอฟังบางสิ่ง ที่อาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล และในขณะที่แสงไฟสั่นไหวเหนือศีรษะ การต่อสู้ยังไม่จบ ความหวังยังไม่ดับ แต่ความเจ็บปวดกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกลมหายใจ แพทย์ยังคงยืนนิ่ง เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักคำพูด คำที่อาจทำให้โลกของใครบางคนพังลง เสียงเครื่องมือแพทย์จากด้านในดังถี่ขึ้น สลับกับความเงียบที่กดทับหัวใจ จนเขารู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก เขามองมือของแพทย์ มือที่เปื้อนเหงื่อ และความเหนื่อยล้าที่ซ่อนอยู่ใต้ถุงมือยาง ในหัวเขามีเพียงภาพเดียว ภาพผู้หญิงคุกเข่ากลางสายฝน เสียงอ้อนวอนที่สั่นเครือ และสายตาที่ไม่เคยขออะไรจากโลกนี้มาก่อน เขารู้สึกผิด ผิดจนคำขอโทษดูเล็กเกินไป ผิดจนอยากแลกทุกอย่างเพื่อย้อนเวลา ไฟในทางเดินกระพริบเบาๆ เหมือนเตือนว่าทุกสิ่งไม่มั่นคง แม้แต่ชีวิตที่กำลังจะเกิด แพทย์สูดลมหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยคำบางคำ คำที่ทำให้หัวใจเขาชาไปทั้งดวง อาการยังวิกฤต ต้องเตรียมใจ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลา คำเหล่านั้นไม่ดัง แต่กลับกระแทกเข้ากลางอก จนเขาแทบทรุด เขาพยักหน้าเบาๆ ทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองเข้าใจหรือไม่ รู้เพียงว่าหัวใจเริ่มแตกเป็นเสี่ยง ประตูห้องฉุกเฉินปิดลงอีกครั้ง เหมือนปิดกั้นโลกสองใบ โลกของเขา และโลกของเธอ เขานั่งลงบนเก้าอี้แข็ง หลังงอ ไหล่ตก เหมือนคนที่แบกความผิดทั้งชีวิตไว้คนเดียว เสียงร้องในห้องนั้นเงียบลง เงียบจนน่ากลัว เงียบจนเขาไม่กล้าขยับ ลมหายใจของเขาช้าลง แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้น ทุกวินาทีเหมือนถูกดึงยืดออก เขานึกถึงอนาคตที่ไม่เคยคิด เสียงหัวเราะของเด็ก มือเล็กๆที่อาจได้จับมือเขา ความคิดนั้นทำให้เจ็บ เจ็บเพราะยังไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสหรือไม่ ฝนด้านนอกหยุดตกแล้ว เหลือเพียงหยดน้ำที่ไหลช้าๆบนกระจก เหมือนน้ำตาที่ยังไม่แห้ง เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เดินเข้าใกล้ประตู เอามือแตะผิวเย็นเฉียบของมัน เหมือนอยากส่งแรงใจผ่านแผ่นโลหะหนา เหมือนอยากบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้ และจะไม่หนีไปไหนอีก ภายในห้องนั้น การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อ ชีวิตเล็กๆยังดิ้นรน และหัวใจของเขาก็เช่นกัน ค่ำคืนนี้ยังไม่จบ ความเจ็บปวดยังไม่คลี่คลาย และบางสิ่งกำลังรอคอยอยู่หลังประตูบานนั้นประตูสีขาวเปิดออกช้าๆ เสียงโลหะเบาๆนั้นดังชัดกว่าทุกเสียงที่ผ่านมา แพทย์ก้าวออกมา สีหน้าอ่อนล้า แต่แววตานิ่งสงบ เขาเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ พร้อมรับทุกคำตอบ เธอปลอดภัย เด็กปลอดภัย คำสั้นๆนั้นทำให้แรงทั้งหมดในร่างเขาหายไป เขาทรุดลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาพร้อมน้ำตาแห่งการขอบคุณ ไม่ใช่เพราะโชค ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะชีวิตเลือกจะให้โอกาส เขาได้เข้าไปในห้อง แสงไฟนุ่มนวล เสียงเครื่องมือเงียบลง เธอนอนอยู่บนเตียง ใบหน้าซีด แต่ดวงตายังเปิดอยู่ ในอ้อมแขน มีชีวิตเล็กๆ ที่หายใจเบาๆ เธอมองเขา สายตานั้นไม่มีคำโทษ มีเพียงความเหนื่อยล้าและความอ่อนโยน เขาคุกเข่าข้างเตียง ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐี แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง มือของเขาสัมผัสมือเล็กๆ อุ่น และมีชีวิต ในวินาทีนั้น อดีตไม่ได้หายไป แต่ไม่อาจควบคุมอนาคตได้อีกต่อไป เสียงฝนหยุดแล้ว แสงเช้าค่อยๆส่องผ่านหน้าต่าง โลกภายนอกยังคงเดินต่อ และในห้องเล็กๆนี้ ชีวิตเริ่มต้นใหม่อย่างเงียบงัน พร้อมหัวใจที่เรียนรู้คำว่า รับผิดชอบ และไม่ทิ้งใครไว้กลางสายฝนอีกต่อไป